สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึง หัวใจสาวนาคะหนึ่ง เฝ้าคิดถึงคนฮักคนไกล ลมพัดแห้ง สะเทือนไปหอดหัวใจ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมซา น้องพิมมี่ศรีอีสานเป็นนางเอกสาวหมอลำอีหลีอยู่บ่นะคะหลายผู้หลายคนถามกันเข้ามานะจ๊ะพี่น้องคะมื้อนี้น้องพิมมี่กันเลยนะคะสิมาไขข้อสงสัยปันฟังนะจ๊ะพี่น้องคะว่าเป็นหมอลำอีหลีอยู่บ่เนาะค่ะ เว้าเข้าใจกันง่ายๆก็คือคนมักม่วนนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องคะนะคะน้องพิมมี่ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนบ่ได้เด็ดขาดเด้อพี่น้องคะลุกฟ้อนใส่โลดเด้อจ้าเนาะค่ะเลือดอีสานมันแรงจ้ะพี่น้องคะบ่ว่าสิอยู่ไสก็ตามเนาะค่ะได้ยินเสียงพิณเสียงแคนนี่อดบ่ได้เด็ดขาดเนาะค่ะ น้องพิมมี่เคยเป็นนักจัดรายการวิทยุมาก่อนค่ะพี่น้องคะดำเนินรายการอยู่ค่ะอยู่สถานีวิทยุของอ่าระดับอำเภอและระดับจังหวัดบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ช่วงสมัยเรียนมหาลัยค่ะก็ได้เป็นตัวแทนนักพูดสุนทรพจน์เนาะค่ะพี่น้องคะนักอ่าพูดที่เป็นพิธีกรนะคะในการดำเนินรายการจัดงานใหญ่ๆจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องคะก็อ่าได้ไปซอยเพิ่นนะคะในการเว้าการจาเนาะค่ะพี่น้องคะและก็อีกอ่าอาชีพสุดท้ายนะคะที่ติดโตมานำก็คือนะคะเป็นนักขายค่ะนักการขายนักการพูดเนาะจ๊ะพี่น้องคะก็คือในเรื่องของงานของน้องพิมเนาะค่ะเนาะในการนำเสนอลูกค้าในการขายสินค้าขาย product จั่งใดให้เพิ่นได้นะคะอ่ามีความเชื่อถือมีความมั่นใจเนาะค่ะเนาะเว้าจั่งใดให้เพิ่นได้อ่าเชื่อถือจั่งซี้เนาะค่ะเนาะน้องพิมก็นะมีประสบการณ์ตรงนี้มานะคะก็เลยนะคะได้มามีโอกาสนะคะเฮ็ดช่อง YouTube ขึ้นมาพี่น้องจ๋าหารู้ไหมว่านะคะการไลฟ์สดนี่เป็นอิหยังที่น้องพิมมักที่สุดเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการเว้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะน้องพิมก็เลยคิดว่าเจ้าของมีความนะคะความถนัดนะคะในเรื่องของการเว้าแบบนี้เนาะค่ะสรุปแล้วบ่แม่นนางเอกหมอลำเด้อจ้ะเด้อนะคะเป็นคนมักม่วนซื่อๆจ้ะพี่น้องค่ะด้วยน้ำเสียงและก็สำเนียงนะคะการเว้าการจาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะออกเสียงแนวๆคือจั่งนางเอกหมอลำเนาะค่ะก็เลยมีหลายผู้หลายคนนะจ๊ะเข้ามาทักว่าน้องพิมเป็นนะคะน้องพิมก็เลยว่าโอเคเป็นก็ได้คันใจเจ้ามักว่าซั่นว่านะคะพี่น้องค่ะนะคะน้องพิมมีก็เฮ็ดคลิปสั้นๆนะคะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าบ่ได้เป็นนางเอกหมอลำเด้อจ้ะเด้อนะคะเป็นแต่ดีเจนักจัดรายการนักพูดนักขายกับพ่อแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะน้องพิมมี่ศรีอีสานนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะช่อง YouTube ของน้องพิมมี่นำเด้อค่ะคันมักก็กดไลค์คันถูกใจก็กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อนะคะเป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอีสานนำเด้อค่ะกดกระลิ่งติงติงไว้พร้อมจังสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะพี่น้องนะคะก็พ้อกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่เด้อค่ะเด้ออยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนจ้าสวัสดีค่ะ